สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะ ผมกลับสวัสดีค่ะ เช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อนนะคะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะถ้าชัดเจนกด1เข้ามานะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบในห้องของผู้ก่อเหตุอยู่นะคะตอนนี้ เป็นการใช้แสงในการส่องนะคะไม่แน่ใจว่าคือแสงอะไร โอเคเสียงชัดเจนดีนะคะ คุณผู้ชมเห็นแสงสีฟ้าๆไหมคะตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบในห้องผู้ก่อเหตุอยู่นะคะ อธิบายกันอีกทีนะคะตอนนี้คืออีจันเรามาเกาะติดคดีการลักพาตัวเด็กทารก2วัน อายุ2วันเท่านั้นนะคะน้องลืมตาดูโลกไม่ถึง48ชั่วโมงแต่น้องโดนลักพาตัวออกจากโรงพยาบาลซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจสามารถช่วยน้องได้แล้วนะคะซึ่งน้องปลอดภัย ตัวของผู้ก่อเหตุนะคะความน่าสนใจคือตัวผู้ก่อเหตุ ค่ะบุกเข้ามาที่โรงพยาบาลเลยค่ะ มีการนำถุงผ้าสีดำมาด้วยเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มาซุ่มมองที่ห้องคลอดค่ะก่อนที่จะ อุ้มน้องใส่กระเป๋าแล้วก็ เอาไปแขวนที่แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านหลังนี้เอาเด็กมาที่บ้านนะคะตำรวจก็สืบจากกล้อง ถึงได้ข้อมูลจากชาวโซเชียลอะค่ะที่คุ้นหน้าค่าตากับผู้ก่อเหตุดีว่าเขาคือใครก็ตามมาจนถึงบ้านจนเจอผู้ก่อเหตุกับเด็กนะคะอยู่ในบ้านหลังนี้ ทางตำรวจก็เลยรีบนำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลค่ะเพราะน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือ ตาซ้ายหัวด้านศีรษะด้านซ้ายฟกช้ำนะคะน่าจะเกิดจากการกระแทกที่ หัวของน้องไปโดนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เมื่อช่วงประมาณ 11 โมงค่ะตำรวจสภ.บางเลนก็ได้นำตัวผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุนะคะชื่อว่านายนันอายุ 40 ปีมาทำแผนที่บ้านค่ะ ตอนนี้ก็คือ กำลังเก็บหลักฐานเพิ่มเติมกันนะคะคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนนะคะเรามาตามกันต่อนะคะ นี่ค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะ นายนันเองเนี่ยค่ะ ที่ นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ใส่หมวกสีดำนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็กำลังนั่งคุยกับตำรวจอยู่นะคะ นายนันก็คุยกับแม่นะคะ ตำรวจก็สอบปากคำ หลายประเด็นด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาทำทำไมเมื่อวานนี้ที่เขาอ้างกับตำรวจคือ เขาบอกว่าเขาอยากมีลูก ก็เลยเอาเด็กมาเลี้ยงอันนี้คือคำกล่าวอ้างของเขานะคะ ก็บอกเขาอยากมีลูกก็เลยเอาเด็กมาเลี้ยง แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะเพราะว่าก็ต้องมีการตรวจสอบมีการนำโทรศัพท์ของนายนันเนี่ยไปตรวจสอบค่ะรวมถึงมีการตรวจสอบ เส้นทางการเงินนะคะเพราะว่าในนั้นก็มีหลายบัญชีด้วยกันตอนนี้สิ่งที่ตำรวจกำลังเค้นถามอยู่ก็คือเงินที่มีการ โอนเข้ามาค่ะจำนวนหลายหมื่นเลยโอนเข้ามาซึ่งในนั้นก็บอกว่าเป็นเงินกองทุนเป็นเงินหุ้นนะคะที่ตัวเองเนี่ยเคยทำเอาไว้มานานมากแล้ว ประเด็นนี้ค่ะตำรวจก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันคืออะไร ตอนนี้เราอยู่ที่ หมู่ที่6ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ จังหวัดนครปฐม แต่ข้อสงสัยของคดีนี้ก็คือ ตัวของผู้ก่อเหตุของนายนันเนี่ยบ้านของนายนันอยู่ตรงข้ามกับบ้านน้องต่อเลยคุณผู้ชม นู่นบ้านน้องต่ออยู่ตรงนู้นค่ะ คุณผู้ชมจำคดีน้องต่อได้ไหมคดีน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือนที่หายปริศนาออกจากบ้านไป ตามหากันร่วมเดือนเลยค่ะสุดท้าย นางสาวนิ่มนะคะอายุ17 ปีผู้เป็นแม่เธอยอมรับว่าเธอพลั้งมือทำลูกตกพื้นแล้วก็เอาลูกไปทิ้งที่คลองท่อ อันนี้คือคำกล่าวอ้างของนิ่มณตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำตัวของนายนันค่ะเพื่อดูว่าเอ๊ะมันมีความเชื่อมโยงกับคดีน้องต่อหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่มีตำรวจยังไม่ยืนยันหรือว่ายังไม่มีการ ฟันธงนะคะว่ามันคือความเกี่ยวข้องกันแต่อันนี้คือการสอบปากคำการตรวจสอบหลักฐานค่ะเพื่อหาความเชื่อมโยงว่ามันจะเกี่ยวข้องกันไหม เพราะบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆอยู่ตรงนี้ บ้านของน้องต่ออยู่ตรงนี้ เดินไปประมาณ19ก็ถึงบ้านของน้องต่อแล้วนะคะ เรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกันไหมระหว่างคดีลักพาตัวเด็ก2วันกับคดีน้องต่อ8เดือนที่หายไปคดีถามว่าคดีน้องต่อจบยังไงจบที่ว่านิ่มยอมรับสารภาพส่วนร่างของน้องต่อที่นิ่มอ้างว่าโยนทิ้งที่คลองท่อนะคะก็คือไม่เจอร่างของน้องต่อ คดีนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามนะคะมันจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงบ้างต้องรอติดตามเพราะว่าช่วงบ่าย รองผบ.ตร.นะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็จะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีด้วย นี่ค่ะตอนนี้ทางพิสูจน์หลักฐานเองก็กำลังเขาเรียกว่าตรวจสอบทั้งบ้านเลยคุณผู้ชม ตรวจสอบกันทั้งบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือข้อมูลที่คุณผู้ชมสงสัยนะก็ เรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้เราต้องรอยืนยันจากตำรวจอย่างเดียวเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าก็ต้อง พยานกุญแจสำคัญก็คือตัวของนายนันเองนะคะ เขาจะพูดออกมาหรือไม่ ก็ต้องใช้เวลาให้ตำรวจได้สอบปากคำค่ะ คุณผู้ชมสามารถตั้งข้อสงสัยได้ค่ะแล้วก็ติดตามคดีนี้ไปพร้อมกัน ซึ่งตอนนี้นายนันก็นั่งเงียบๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่แมส ลักษณะบ้านของนายนันก็จะเป็นบ้านสองชั้นค่ะก็กึ่งปูนกับกึ่งไม้นะคะ เป็นบ้านสองชั้น ด้านในบ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะคะ ให้ดูด้านในบ้าน นะครับ นี่ค่ะกล้องวงจรปิดในบ้าน ส่วนนอกบ้าน ตอนคดีของน้องต่อตอนแรกนอกบ้านมีกล้องวงจรปิดนะคะแต่ว่าที่บ้านบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียแล้วก็ได้ถอดกล้องวงจรปิดออกไปแล้ว หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันก็ มีความเชื่อมโยงกันไหมไปไหนแม่ แม่จะให้สัมภาษณ์โอเค คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะเราจะมา สัมภาษณ์แม่ของนายนันนะคะสัมภาษณ์แม่ของผู้ก่อเหตุกัน นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ แม่ยอมให้สัมภาษณ์
ฟังหน้าเลยโมโนไม่ต้องถือ
Test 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 test
เนี่ยเลยพอนี้เลยนะ
test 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 หนึ่ง
เราติดตามกันนะคะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า แม่จะเล่า เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะแม่ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยแม่ก็เห็นตอนที่นายนัน
เช็คหนึ่งสอง
นำเด็กทารกวัย2 วันเข้ามาที่บ้านนะคะ
โอเคโอเค มาตรงนี้หรือเปล่าดูด้วยนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ฮัลโหล
เขามาตรงนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เสียงชัดเจนดีไหมคะช่วยพลอยเช็คเสียงหน่อย
มีใคร มีใครอ่านเทปไปบอกว่า ช่างแม่ง
ชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะ เราให้ดู ข้างๆบ้านเนี่ยค่ะบ้านของผู้ก่อเหตุ ตอนนี้ตำรวจก็นำเชือกมากั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคชัดเจนดีโอเคค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แม่จะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วรอสักครู่นะคะ ชัดเจนโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หยุดกันใช่ไหมคะ โอเค หยุดก็ติดตามอีจันได้เลยนะคะ คุณแม่ของผู้ก่อเหตุมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณแม่กัน
803 200
ไม่ตีเหรอ
ยืนด้วยนะคะ
จ้ะ เช็คหนึ่งสอง
มาแล้วนะมาแล้วนะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เช็ค อะไร
ป้าแก
เดี๋ยวรบกวน
ด้านนี้ครับแม่ครับ
คุณแม่เลยด้านนี้เลยครับตรงหน้าตรงนี้เลยครับคุณแม่
ด้านนี้ครับ
ตรงนี้เลยครับคุณแม่
หันหน้าเลยครับโอเค
โอเค ขอบคุณครับ
โอ้โอ้โอ้พี่ ล่มใครคะ
เนี่ย โอ้ยโทษ พร้อมครับเอาไปเลยครับ
วันนั้นที่ มีการพาน้องมาที่บ้านนี่แม่รู้เรื่องยังไงไหม
ไม่รู้เรื่องเลยครอบครัวไม่รู้เรื่องเลย
เขาเข้ามาทางไหนแม่
ให้ตายเขาเข้าประตูนี่นะลงรถนั่นแหละแล้วเขาก็บอกตำรวจมาตีว่าเขาเดินซอก
ครับ
ไม่ได้ออกไม่ได้เดินข้างบ้านเขาเดินแต่ซอกข้างหิน
อืม
แล้วกล้องวงจรมันจะดูไม่เห็นตรงนั้น
อื
แล้วที่ตำรวจเขาตรวจกล้องดูแล้วอีตอนแล้วแม่
ม
เขาว่าแล้วตอนนี้แม่ที่แม่รู้ข่าวนี่คือหลานชื่อตั๊กอะ
อืม
ที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาโทรมาบอก พี่จันพี่จันเขาบอกลูกสาวที่มาหาลูกเขานะ
อืม
เขามาเที่ยววันแม่กัน
ครับ
เขามาหาลูกสาวเขาเขาก็บอกว่า พี่จันพี่จันได้ดูข่าวสารบางเลนเปล่า
อืม
ป้าเปอร์ได้ดูเปล่าแล้วก็บอกข่าวสารบางเลนอะไรวะแล้วก็นั่งทำกิฟอยู่นะกิฟยังกองอยู่ในบ้าน
อืมอืม
ก็เห็นเขาว่า เด็กโรงพยาบาลเด็กบางเลนหายหน้าตาคล้ายๆพี่นันเลยพี่นันไปเอาลูกเขามาเปล่า
อืม
แต่นี้แม่ตกใจ แม่ก็ไปเคาะเคาะไอ้นั้นไอ้นั้น มึงไปอุ้มมึงไปเอาเด็กลูกของใครเขามาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ข่าวสารบางเลนก็ออกเนี่ยเขาว่าหน้าคล้ายมึงเนี่ย
ครับ
มันตกใจมันก็เปิดประตูออกมาอุ้ยแม่หนูเอามาจริงๆแม่ทำไงอะหนูจะติดคุกไหม
อืม
แล้วเราก็ด่าลูกเรามึงเอามาหายมึงเอามาทำไมมึงเอาลูกเขามาทำไม
อืม
มึงจะเอาลูกเขามาทำไม มันบอกหนูก็เป็นนึกว่าเป็นลูกไอวาอดีตแฟนเก่าเขาที่อยู่กันมา10
อืม
กว่าปีอ่ะ
อืม
น่ะเขาคงฝังใจแค้นใจอะไรกันแม่ก็ไม่รู้นะ
อืม
เขาก็คงจะคิดว่าเป็นลูกไอวาจะเอามาแกล้งหรือเอามาอะไรแม่ก็ไม่รู้
อืม
แล้วคนในบ้านก็ไม่รู้เห็นเลยและเด็กเราก็ไม่มีเสียงร้องเลยเพราะห้องก็เป็นกระจกทึบหมด
อืม
เขาจะปิดหมดจะไม่ได้ยินเสียงเด็ก และที่แม่ที่เขาอุ้มออกมามายัดให้แม่เอาแม่ไปขึ้นทีรีบมายัดหน้าอกแม่แม่ตกใจแม่ก็รีบคว้าไว้เพราะเด็กมันยังแดงอยู่
อืม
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 แล้วขี้เคอก็เต็มผ้าขนหนูหมดเลย
อืม
อืม
แม่อุ้มเสื้อแม่ก็เปื้อน
อืม
อืม
แม่ก็จะเอาแม่ก็โทรไปหาลูกสาวกับลูกเขยที่บ้านพ่อมันกำลังดาย่า
ครับ
อืม
บอกว่า จะเอการมาหาแม่หน่อยทำไมอ่ะ พี่ชายมันไปอุ้มลูกใครเขามาไม่รู้เอาเขาไปส่งที
อืม
อืม
แล้วหนูก็ถามว่านั่นไปอุ้มลูกเขามาที่ไหนเอามาจากไหนบอกเอามาจากโรงพยาบาลบางเลน
อืม ครับ
แล้วแม่ก็จะเอาไปส่งพอดีพอแม่ออกไปจะเอาเด็กใส่รถเก๋งจะเอาไปส่งแล้วตำรวจเขาก็มาเขาบอกว่าให้รอเขาด้วยเดี๋ยวเขาไปด้วย นี่แหละแม่ก็รู้แค่นี้แหละ
อืม
อืม
ถ้าข่าวสารบางเลนไม่ออกข่าวมาแม่ไม่รู้เลยว่าเด็กอยู่ในห้อง
ตลอดระยะเวลา ครับตอนที่อยู่ในห้องเองลูกชายออกมาจากห้องบ้างไหมแม่
แม่เคาะ
อืม
อืม
เขาไม่ออกเลย
มันแปลกไหมอย่างเงี้ย
ไม่เขาจะเป็นอย่างนี้ประจำวัน
เขาเป็นยังไง
จะอยู่ในห้องเก็บตัว
อืม
ใช่เขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แฟ
ตอนนั้นน้องมีอาการเป็นไงบ้างครับ
นเขาทิ้งแม่
ไม่ใช่หมายถึงเด็กนะครับ
อืม เด็กอะ
เด็ก
แม่สภาพ
ตอนที่แม่
โอ้เด็กเขาแลท่าทางอ่อนเพลีย
อืมอืม
และ
อืม
อืม
ตาเขาจะบวม
ครับ
บวมแล้วก็เป็นรอยขีด
ครับ
แม่รู้แค่นั้นแต่สมองแม่ไม่รู้หรอก
อืม
ถามถึง
เห็นแต่ตากับเบ้าตาเขียวครอบครัวไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืม
อืม
แม่ก็ฝากขอโทษกับทางครอบครัวเด็กด้วยเพราะทางนี้ไม่รู้เห็นอะไรเลย
ครับ
อืม
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้เสพยาไปแล้วก็ไปกินเบียร์ด้วยแล้วแต่มันเบลอไปเลย
พี่เขามี
คือพี่นันแกเสพด้วยเหรอแม่
มีประวัติ
ป้าไม่เคยมีประวัติเหมือนกับมันเครียดเรื่องหลายๆอย่างในสมองอะ
อืม
ป้าก็ไม่รู้เขานะ
อืม
เขายอมรับเหรอครับว่าเขาเสพ
ป้าไม่รู้
อืม
ว่าเขาเสพ
อืมอืม
อืม
เขาไปพูดว่าเขาเสพที่ตำรวจนู่น
อ๋อไปยอมรับกับตำรวจว่าเขา
อืม
ใช่
เสพ
อืม
ป้ารู้จักตำรวจอีกทีหนึ่งป้ายังไม่รู้
นานยัง เขาเริ่มเสพนานยัง
ป้าไม่รู้เพราะใครเข้าห้องเขาไม่ได้
เขา
เขา
อ๋อ
เล่าปัญหาให้ฟังไหมครับว่าเขามีเครียดเรื่องอะไร
ไม่เคยพูดไม่เคยคุย
หลักๆที่เขาเครียดน่าจะเป็นเรื่องอะไรคะแม่
แม่ก็ไม่รู้นะ
ที่แฟนเขาทิ้งไปนี่คือ
เรื่องอกหักนี่เหรอ
เหมือนกับเขาเก็บกด
พี่วา
อืม
เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ย
กับแฟน
อืมเคยมีการรักษาทางโรงพยาบาลไหมครับเรื่อง
อืม เออเคยเข้า
เขาไม่ไป
อืมแม่เคยบอกอยู่
อืม
ใช่
อืม
แล้วเราก็พยายามชวนเอาไปรักษาเขาไม่ยอมไป
อืม
แล้วทุกวันนี้เขาก็มีโรคประจำตัว 3-4 โรคอ่ะ
อืม
อะไรบ้าง
เป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วก็เป็นอะไรขาเขายังบวมอยู่เนี่ยเป็นไตเขาเรียกไตอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เขาไม่ยอมรักษาตัวเหมือนกับเขาพูดง่ายๆเหมือนกับเขาจะทรมานตัวเขาเองอ่ะ
อื
อืมอืม
อืม
แม่จะไปหาหมอไปรักษาก็แล้วแม่ก็กลัวมันเป็นอะไรตัดคงตัดขาแล้วแม่จะพลิกตรงพลิกตัวเขาไม่ไหว
อืม
อืมอืมอืม
ติดตรงติดเตียงอะไรอย่าง
แม่เรื่องที่ตำรวจเห็นว่าในโทรศัพท์มีหลักฐานไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าใบเสร็จหรืออะไรเงี้ยรูปถ่ายมันมาจากไหนอ่ะ
เด็กๆอะไรเงี้ยรูปน้องต่ออะไรเงี้ย
โอ้มันเพี้ยน เหมือนกับอะไรอ่ะ ไอ้อะไรแปรงล้างขวดนมหลานก็เอาเข้าห้อง
อืม อืม
อะไรก็เอาเข้าห้อง
อืม
อืม
น้ำยาอาบน้ำก็เอาเข้าห้องซึ่งห้องน้ำก็เก็บของไว้อย่างนั้น
เขาอยากมีน้องหรือยังไง
เขาอยากมีน้อง
เหมือนก็เขาขนของอะไรไร้สาระเข้าห้องเขา
เขาเคยพูดไหมเขาอยากมีน้องมีลูกมีหลาน
โอ้ไม่เคยหรอกไม่เคยพูดอะไรกับแม่ไม่เคยคุยกับแม่ข้าวปลาก็ไม่เคยกินด้วยกัน
อืม
อืม
เขาจะเก็บกดอยู่แต่ในห้อง
แต่ของที่เขาเอาเข้าเหมือนจะเป็นของเกี่ยวกับเด็กทั้งนั้นเลยเหรอคะ
อืม
แปลว่าเขาอยากมีไหม
ไม่หรอกมันเป็นไอ้นี่น้ำยาอาบน้ำคนโตอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
แม่ตอนนี้มีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็โยงไปถึงคดีที่มันเกิดก่อนขึ้นคือน้องต่อ
โอ้ไม่รับรู้เลยเพราะเราไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องกับน้องต่อ
ไม่เกี่ยวเลยยืนยัน
อืม
ไม่เกี่ยวเลย
ว่าไม่เกี่ยวแน่นอน
ไม่มีความรู้เห็นอะไรเลยกับน้องต่อ
พี่นันก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะ
อืม
ตอนที่น้องต่อหายไปนั้นมันก็ยังมาคุยกับตำรวจ ให้ความร่วมมือเข้าห้องค้นห้องน้องตรงน้องต่อ
อืม
อืม
ที่ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีพี่นันวันนั้นวันที่น้องต่อหายตัว
วันที่น้องหายอ่ะ
เป็นเงินค่า
ไปนี่
วันที่ต่อ
อะไรครับ
แม่รู้ไหมว่า
หาย
ไม่รู้เขาบอกว่าบัญชีอะไรเขาก็ไม่รู้อะไรอ่ะเมื่อกี้เขายังบอกตำรวจเลย
เงินอะไร
เออเป็นเงินได้จากไหนอะแม่
อะไร ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้
อืม
เหมือนก็พูดมันก็พูดวกไปวนมากับเรื่องบัญชีเขานี่เนี่ย
แล้วปกติเขา มีรายได้จากไหนอะครับ
เขาไม่มีอะไรได้เขาตกงาน
อืม
เออแต่เออเงินมาหก
อืมแล้วเงินมาจากไหนเยอะแยะ
ป้าไม่รู้
อืม
ส่วน
ก็ป้าบอกว่าป้าไม่รู้ไง
อืมอืม
เคยถามเขาไหมครับ
ไม่เคยบอกไม่เคยคุยกัน
ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเขาใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยไหมครับ
ไม่เคยเงินมันไม่มีด้วย
อืม
เมื่อก่อนเขาทำงานอะไรคะแม่
อืม
เขาทำอาชีพอิสระเขาค้าขายกล่องลังอะไรเขาเนี่ยแหละแล้วมันเศรษฐกิจมันล้มละลายมันก็เป็นแบบนี้เบอร์ไป
อืม
เหมือนกับคนอะไรอ่ะเก็บกดน่ะพูดง่ายๆ
อืมอืม
อืมอืม
แล้ว
ถ้าอันนี้หนูขออนุญาตถามถ้าเกิดว่าแม่บอกว่าพี่เขาเนี่ยตกงานไม่ได้มีรายได้แต่มันมีเงินโอนเข้าอ่ะเขาจะทำอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้แม่ไม่รู้เรื่องเขาหรอกเรื่องเนี้ย
อืม
อืม
ต้องไปถามกับเขาเองเขาก็พูดกับตำรวจไปเอง
หลายคน อืม
อืม
เขาบอกกับตำรวจไปหมดแล้ว
อืม
อืม
เพราะแม่ก็ไม่รู้มาถามอะไรแม่แม่ไม่รู้เรื่องหรอก
เรื่องความสัมพันธ์นี่เขาคบกับพี่วามานี่เป็น10 ปีถูกไหมพี่วานี่คือเป็น
แฟนเก่าค่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
แฟนเก่า
แฟนเขาที่เขา
เลิกลากันนานยัง
อะไรเป็นหลายปีแล้วแม่ก็ไม่รู้เขาไม่เคยพามานี่ตอนนั้น
แล้วคือ
เขาทำงานเขาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ไม่ได้มาอยู่นี่
แล้ว แล้วพี่วาไปมีแฟนใหม่แล้วมีลูกอย่างเงี้ย
ไม่รู้มันคิดไปเองเหมือนกับสมองมันเบิงมันไปเอง
อืม
เขากินเบียร์ไปด้วยเซไปด้วยมันก็ไปเลยแล้วไม่เห็นเหรอในรูปโรงพยาบาลเดินเซไปเซมา
อืม
อื
อืมอืม
อืม
นั่นน่ะแม่ไม่รู้เรื่องหรอก
ม
แล้วนี่เขาได้บอกแม่ไหมครับว่าเขาเอาเด็กมาทำอะไร
อืม
ไม่ได้บอกเขาบอกว่าเป็นนึกว่าเป็นลูกไอ้วาเขาพูดคำนี้แล้วแม่ก็เดินว่ามันบอกว่าแล้วมึงไปเอาลูกเขามาทำไมมึงเอามาทำไมมึงเอาฝังจิตฝังใจจังเลยนะกับไอ้วา
อืม
อืม
แม่ก็ตะโกนด่ามันน่ะกล้องก็มี
ทำไม ทำไมจู่ๆเขาถึงเลือกที่จะไปโรงพยาบาลเลยอะคุณ
ไม่รู้ของมันคงเบอร์
คือโดยปกติแล้วเขาก็เพ้อถึงพี่วาตลอดนะครับแม่ถูกไหม
เขาพูดเรื่อยมาแหละแต่มันนานแล้ว
พูดลักษณะว่าไงถึงพี่วา
อืม
เขาเจ็บแค้นนู่นแฟนไอ้วาไอ้เวอร์อะไรเขาเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องส่วนตัวเขา
แล้วเท่าที่แม่มองคือลูกเนี่ยมีอาการทางจิตไหมครับคุณแม่คิดว่า
แม่ก็คิดนะแต่จะเอามันไปรักษามันบอกมันไม่ใช่คนบ้านว่าอย่างเงี้ย
อืม
แม่ชวนมันไปนะไปรักษาโรคเบาหวานก็ชวนไปบอกว่ามึงไม่ไปเดี๋ยวแม่พาไปเอง
พี่เบิร์ด
มึงไม่ไปเดี๋ยวแม่พาไปเองแม่ก็ว่าอย่างนี้นะ
ตัวแม่ ตัวแม่
โอเค
แม่แล้วทำไมเขาออกไปดึกดึกดื่นดื่นอย่างนั้น
ไม่รู้แม่ไม่รู้หลับไม่รู้เรื่องกันหรอก
ไปบ่อยไหมครับดึกดึกดื่นดื่นนี่ออกไปไหนบ่อย
โอ้ไม่เคยไปหรอกไม่รู้ที่ไปเอาเด็กมาเนี่ย มันจะเบลอหรือมันจะบ้าเราก็ไม่รู้
อืมโอเคไหม
เนี่ยแม่ก็รู้แค่นี้แหละ
แม่แล้ว ตอนนี้สภาพจิตใจแม่เป็นไงเครียดไหมเรื่องนี้เรื่องลูก
เออ
โอ้แม่แม่ไม่ได้กินข้าวเลยนอนก็ไม่ได้นอนนอนไม่หลับมันจมไม่ลงอ่ะ
อืม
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 แม่ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นอย่างนี้
อืม
อืม แล้วเรื่องลูกนี่คือจะประกันไหมแม่หรือ
แม่ไม่รู้แม่ไม่มีเงินหรอก
อืม
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมายไป อืม
เนี่ยไม่มีตังค์หรอก
เมื่อกี้ตำรวจเขาได้มีการพูดคุยถึงในเรื่องของการดำเนินคดีไหมครับว่าจะมีการแจ้งกี่ข้อหาหรืออะไรยังไงกับเราไหมครับ
ไม่รู้แม่ไม่รู้ หนูต้องไปถามตำรวจกันเองเพราะเขาคุยกันเอง
ขอบคุณค่ะคุณแม่
แม่แต่ ช่วงหนึ่งเขามีการไปทำงานที่ปทุมธานีใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเขาอยู่กับแฟนเป็นช่วงนึง
พี่อยู่กับวานี่เคยอยู่กับที่นู่น
ใช่เขาอยู่นู่น
ไม่ได้มาที่นี่
ที่อยู่ที่ปทุม
คุณแม่
วาเคยมานี่ไหมแม่
ใช่ไหม
คุณแม่พอจะบอกชื่อได้ไหมครับแม่ชื่อ
อ๋อแม่ไม่ออกนามมาหรอก
อ๋อแม่ออกตามเนาะ
อ๋อแม่
เขาย้ายมาอยู่บ้านกี่ปีแล้วแม่
แม่ วานี่มาอยู่ที่เคยมาที่นี่ไหม
แม่เราให้เปิดหน้าหรือเบอร์หน้า
เขาจะเปิดหน้าแม่เลยไม่อยากเป็นข่าว
ให้เบอร์หน้าเนาะ โอเคให้เบอร์หน้านะ แม่บอกชื่อแล้วก็ให้เบอร์หน้าด้วย
ไม่บอกอ่ะ
อ่ะ
โอเคโอเค
แม่ให้แค่นี้
ได้จ้ะแม่
เพราะแม่ไม่รู้เห็นอะไรจะมา
แม่ละวาเคยมาที่บ้านนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นหน้าด้วยว่าเป็นใคร
เขาอยู่กินด้วยกันที่ข้างนอกเราไม่รู้
คบกันนานไหม
เลิก
มันเป็น
คุณแม่
กันกี่ปี
เรื่องส่วนตัวเขา
คบกันเป็น10 ปีเลยเหรอแม่
ไม่เห็นเขาบอกว่า10 กว่าปี
10 กว่าปีด้วย
คบกัน10 กว่าปีเราเลิกกันหลายปีแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้นะเลิกกันเขาก็ไม่อยู่เนี่ย
อืม
จ้ะ
โอเคขอบคุณครับ
แค่นี้
ขอบคุณครับแม่ครับ
แม่แล้วปกติเขาขับรถคันนี้ตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่ใช่เลย
เขาขับรถคันไหนไป
นี่รถหลานรถมอเตอร์ไซค์แดงตำรวจยึดไปแล้ว
รถหลาน อ๋อถึงจะคือมาขับมอเตอร์ไซค์คันนี้ไป
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เสียงยังชัดเจนดีอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะแม่ก็บอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยตอนแรกแม่ไม่รู้เลยแต่ว่ามีญาติเนี่ยโทรมาบอกว่า ลูกชายเนี่ย เข้าไปลักพาตัวน้อง2 วัน มาไว้ที่บ้านนะคะแม่ก็เลยไปเคาะประตูของ นายนันนะคะปรากฏว่าพอเปิดไปปุ๊บก็เจอเด็กจริงๆนายนันก็ตกใจแล้วก็บอกว่า หนูจะโดนจับไหมแล้วก็ นำเด็กมาให้แม่อุ้มซึ่งตอนนั้นน้องก็คือสภาพอ่อนเพลียแล้วก็ กำลังถ่ายอยู่เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
อย่างนี้เบื้องต้นผลกี่วัน
โอเคชัดเจนดีค่ะ ซึ่งแม่ก็บอกว่า ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งแม่ก็บอกว่าสาเหตุที่ทำเนี่ยลูกชายบอกว่าคิดว่าเป็นลูกของแฟนเก่า ก็เลยแค้นนะคะก็เลยไปเอาเด็กมา เขาอาจจะมีความร้อนแม่บอกว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยแต่ว่าลูกชายไม่ยอมไปรักษาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แม่เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งแม่บอกว่าส่วนคดีน้องต่อเนี่ยแม่ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง ทั้งที่บ้านแล้วก็ตัวของลูกชายเองไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องต่ออันนี้แม่ยืนยัน ซึ่งลูกชายนะคะก็ตอนนี้คือตกงานสถานะคือตกงาน ส่วนเงินที่โอนเข้ามาแม่ก็ไม่รู้นะคะว่าโอนเข้ามาได้ยังไงในเมื่อตอนนี้คือในนั้นตกงานอยู่แต่มีเงินโอนเข้ามาหลายหมื่นบาท ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็กำลังตรวจสอบอยู่ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องหาก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ มีคุณผู้ชมถามว่าเด็กเด็กร้องไห้แม่ไม่ได้ยินหรอแม่บอกว่าแม่ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องเลยนะคะ อันนี้แม่เล่าให้ฟังว่าแม่ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องเลย ตอนนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ออกจาก บ้านที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าตัวของผู้ต้องหาเองก็ยังอยู่ ยังนั่งอยู่ตรงนี้นะยังนั่งเงียบๆอยู่นะคะ ตาม หลอกปะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังนำตัว ในนั้นนะคะขึ้นรถ กลับบ้านให้กลับสภ.นะคะขออภัยค่ะ
มีสองคันอ่ะ ใช่คันนี้แหละ
คันไหนพี่นี่เหรอ
ตอนมาคันนี้
ตอนนี้คุณผู้ชมชัดได้ยินเสียงชัดเจนดีอยู่นะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามพี่ขอหน่อยพี่ขอหน่อย พี่ต้องจิ้ม
ทำไม
คันไหนคะคันไหน พี่ป้องสวัสดีค่ะ
หน้า
ตาม พี่มาอยู่นี่นะ
ขอเข้าไปท้ายรถ
มาพี่มา
ดูด้วยนะข้างนอกอ่ะ มันเต็มเลย
วันนี้เนื่องจากติดเป็นวันหยุดนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการฝากขังตัวในนั้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวานนี้ที่คุยกับตำรวจก็แจ้งไป3ข้อหาข้อหาแรกคือพรากผู้เยาว์ข้อหาที่2คือบุกรุกค่ะแล้วก็ อีกข้อหาหนึ่งคือกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกโรงพยาบาลเลยนะคะให้ ระมัดระวังแล้วก็เข้มงวดเรื่องของความปลอดภัย มาแล้วเหรอ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว สักครู่นะคะ เดี๋ยว มายัง คุณผู้ชมอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะตอนนี้กำลังจะ นำตัว นายนันขึ้นรถนะคะแล้วก็ไปที่สภ.บางเลนจังหวัดนครปฐม โอเคเดี๋ยวพลอยขอเวลาสัก30 วินาทีนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้ดูต่อ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มายัง
รถอยู่เนี่ยนะอย่าออกนี้นะ